ก็บ่แล้ว ยากยาก คันหัวมดกัด
เฮ็ดหยังไม่กินน่ะ
แกงอ่อม ตำเครื่องเน้นๆเลยหอม
อืม
พริกมันหยาบไหมพ่ออัน
อืม
ฝนมัน
ยังเผ็ดคือเก่า
ตกตากบ่ได้
เผ็ดคือเก่า
แกงอ่อมกระดูกวันนี้
แกงอ่อมกระดูก
เอ้าตำมือเล่นน้ำแล้วพ่อจัดการคนกันนะ
อุ้ย ออกมาเร็ว แกงอ่อมกระดูกครับผม
ใส่พริกแดงอีกนิดนึง
อืม
บ่เป็นตะเพ็ดให้
เด้อมื้อนี้กินแกงอ่อมกระดูก เผ็ดบ่พอว่าซั่น
สามหน่วยพอเนาะพริกหน่วย
นี่เผ็ดบ่พอ ตามอีก
ตำหยาบๆยามันบ่พอเหรอ มันบ่นี่แหม่ พริกมันซองอันหยาบๆพริกมันบ่ได้ถึกแดดฝนมันตกซุมื้อ
อืม
ห่อข้าวไปกินซุมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ร้านเงียบๆเนี่ยฝนตกตกซุมื้อเอาโลด
สิ้นเดือนน้ำเนี่ย
ขนาดสิ้นเดือนยังบ่มีคน ย่านเผ็ดบ่พอ
ครับใส่พริกเพิ่ม
ชูรสจ้า
ผงชูรส แล้วก็ปลาแดก ปลาร้าปลาร้าน้ำปลาร้า เติมน้ำปลาร้าเข้าไปจะได้นัวๆนี่โอ้ยหอมแล้ววะ
เดี๋ยวรอเดือดนะใส่ผัก
กินทะลุ บอกเลยว่ากินทะลุ
ลูกค้าก็บอกว่าแซ่บ
อืม ต่อไปก็ใส่ผัก มันกระดูกยังเนี่ย
กระดูกหมูเอากระดูกหมู
กระดูกหมู โอ้นี่น้ำกำลังเดือด
เดี๋ยวไอ้น้ำเดือดอะไรเงี้ยมะเขือลง
แต่บางทีมะเขือต้องเปื่อยๆเนาะจังสิแซ่บ
ผักเปื่อย
อืม
ปกติ <laughs> ปกติให้แทนลูกค้าว่าหั่นสี่หั่นสอง
ถั่วเปาะ
ตัวปอนอ่อน
ใส่ผักลงไป
ใส่ผักหลายๆ
นี่มากินผัก ต้องถ่ายผักเปื่อยหน่อยนึง
อ้ายเล่นน้ำแล้ว
ว้าว เดือดแล้ว ทำไงต่อ
รอบขั้นตอนสุดท้ายจ้า
ใส่ผัก เคลื่อนผักยังก่อน
ชีลาว
ผักชีลาวลงไป
แล้วแล้วแกงอ่อม
นี่นะ หอมว่ะ
กระดูกหมูเปื่อยๆจ้ะ เพราะว่าตุนไว้แล้วเนาะ
แกงอ่อมกระดูกหมู
กระดูกหมูอย่างเปื่อยเลยดูดิกระดูกอ่อน ปิดแก๊สให้หน่อย จ้ะ เอาใส่ถุงกลับไปกินบ้านจ้ะพี่น้อง เอาแค่เลย
แกงอ่อมกระดูกหมู
ปิดเลย
ปิดแล้ว
เอาดันไปทางหน้าหลังตัวเนาะ ว่าอยู่มันนั่นแก๊สเอียงฟุ้งใส่ป๊อบย้อนอ้าย
อืม
มีตะไคร้ไม่ยังหอมจ้ะ
หอมว่ะ
พริกแห้ง